ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กลัวไหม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 
ปริศนามรณะบทที่สิบสองแม่ค่ะแม่เสียงเรียกที่ร้อนรนของแก้วตาทำให้คุณวิยดาต้องวางหนังสือที่อ่านอยู่ในมือลงบนโต๊ะด้วยความขัดใจมีอะไรแก้วตาร้องแหกปากเสียงดังลั่นเชียวนะคุณวิยดาว่าอย่างไม่ไว้หน้าแก้วตาเลยสักนิดเพราะคุณวิยดาถือว่าตนเป็นใหญ่และทุกคนที่อยู่ที่นี่ต่างเป็นเบี้ยล่างของตนแทบทั้งสิ้นยกเว้นหมอวิกรมเท่านั้นที่มีความพิเศษต่างจากคนอื่นเออขอโทษค่ะแม่แก้วตาเอ่ยขอโทษด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกถึงความกลัวเกรงหญิงวัยกลางคนอยู่ในทีอือแล้วก็แล้วกันไปเถอะว่าแต่หล่อนมีอะไรก็ว่ามาถ้าเป็นเรื่องไม่สำคัญแล้วล่ะก็หล่อนรู้ดีใช่ไหมว่าหล่อนจะเจอกับอะไรคุณวิยดาขู่หญิงสาวตรงหน้าด้วยน้ำเสียงเรียบเรียบเออคือว่าเมื่อกี้หมอวิกรมกับนายเกริกคนดูแลเด็กที่ห้องพักเด็กมาบอกกับหนูว่าสินค้าของเราหายไปค่ะแม่หนูไม่รู้จะทำยังไงกับสองคนนี้ดีหนูเลยต้องเอาเรื่องที่เกิดขึ้นมารายงานแม่นี่แหละค่ะแก้วตาเล่าเรื่องทั้งหมดที่เธอได้รับฟังมาจากหมอวิกรมให้กับแม่ของเธอฟังอย่างละเอียดตอนนี้สองคนนั่นอยู่ที่ไหนคุณวิยดาถามด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบแก้วตาตอบคำถามโดยที่ไม่สบตากับคนตรงหน้าเลยสักนิดหล่อนรู้ดีว่าอีกไม่นานสองคนนั้นจะต้องถูกสั่งให้หายไปตลอดกาลอย่างแน่นอนถึงแม้หล่อนอยากจะช่วยเหลือสองคนนั้นมากแค่ไหนหล่อนก็ไม่สามารถทำได้เพราะคนที่ขัดขวางคุณวิยดาจุดจบของคนคนนั้นคือการหายไปอย่างไร้ร่องรอยแก้วตาเสียงเรียกของคุณวิยดาที่ดังอยู่ข้างหูทำให้แก้วตาใจหายว่าฉันรู้นะว่าแกกำลังคิดอะไรอยู่หนูขอโทษค่ะแม่แก้วตาพูดได้แค่คำนี้คำเดียวเท่านั้นเมื่อหล่อนยืนอยู่ต่อหน้าหญิงคนที่หล่อนเรียกว่าแม่หล่อนลืมไปแล้วหรือยังไงว่าฉันช่วยอะไรหล่อนเอาไว้คุณวิยดาพูดเบาๆเพื่อทบทวนความทรงจำของแก้วตา หรือเรียกอีกอย่างก็คือใช้บุญคุณกดเธอเอาไว้ให้อยู่ใต้อำนาจนั่นเองก็ดีที่หล่อนไม่ลืมคุณวิยดาพูดสั้นๆแล้วบอกกับแก้วตาว่าหมดหน้าที่ของหล่อนแล้วหล่อนจะไปไหนก็ไปอ้อแล้วบอกให้ไอ้สองตัวมันรอรับโทษของมันด้วยบอกมันด้วยนะว่าโทษครั้งนี้คือตายเท่านั้นแก้วตาเดินออกมาจากห้องส่วนตัวของผู้ที่หล่อนเรียกว่าแม่แล้วสองคนนั้นยังคงนั่งก้มหน้าอยู่ที่ชุดรับแขกเขาทั้งสองคนยังคงนั่งรอฟังคำตอบจากหล่อนอยู่อย่างมีความหวังเป็นไงบ้างแก้วนายหญิงว่ายังไงบ้างวิกรมฝืนใจถามออกไปด้วยน้ำเสียงสั่นๆเขาถามออกไปทั้งๆที่ตัวของเขาเองก็รู้คำตอบดีว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขาตายอยักษ์แก้วตาตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชาแล้วเดินทางออกไปจากห้องรับแขกทันทีคุณวิยดายังคงนั่งนิ่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวโปรดของเธอด้วยความใจเย็นที่มุมปากปรากฏรอยยิ้มน้อยๆแล้วจางหายไปด้วยความรวดเร็วหล่อนเอื้อมมือออกไปแตะที่ผนังห้องเบาๆก่อนจะกรอกเสียงลงไปว่าเมรีนาค่ะนายท่านเมื่อเสียงตอบรับหายไปที่ผนังตรงหน้าของคุณวิยดาก็ปรากฏใบหน้าเย็นชาของหญิงสาวคนหนึ่งอยู่อย่างชัดเจนตอนนี้เธอทำอะไรอยู่หรือเมรีนาตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเย็นดีมากเมเธอไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลยนะคุณวิยดาเอ่ยชมก็เมเป็นคนที่จงรักภักดีต่อนายท่านนายท่านต้องการอะไรเมย่อมรู้ดีค่ะเมรีนาตอบด้วยน้ำเสียงที่เรียบเย็นดุจเดิมหล่อนไม่ยินดียินร้ายต่อคำชื่นชมเลยแม้แต่นิดเดียวหล่อนรู้เพียงแค่หล่อนต้องทำตามที่นายท่านต้องการให้หล่อนทำเท่านั้นเอาละฉันไม่รบกวนเธอแล้วล่ะนะเธอไปทำหน้าที่ของเธอเถอะคุณวิยดาใช้มือแตะไปบนผนังอีกครั้งสิ่งตรงหน้าก็พลันหายไปทันทีที่ห้องรับแขกได้เวลาของเอ็งทั้งสองคนแล้วเอ็งทำงานพลาดบทลงโทษของเอ็งคือตายอยักษ์สถานเดียวไม่มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้นเสียงเมรีนาทำให้ทั้งหมอวิกรมและเกริกต่างมีสีหน้าที่ซีดเซียวอย่างเห็นได้ชัดพวกมึงสองตัวไม่ต้องกลัวว่าจะตายเหมือนหมาข้างถนนหรอกเพราะคนอย่างเมรีนาไม่ฆ่าใครให้ตายอย่างทรมานหรอกหึกหึกเพราะฉันได้เตรียมยาพิษอย่างร้ายแรงเอาไว้ให้แกแล้วยังไงล่ะเมรีบอกด้วยน้ำเสียงที่เรียบเย็นหล่อนส่งน้ำให้ทั้งสองคนคนละแก้วแล้วพูดเบาๆราวกับจะกระซิบว่าดื่มสักแล้วพวกมึงทั้งคู่จะได้ไม่ต้องทรมานกับควันของชาสั่งตายวิกรมก้มมองสิ่งที่อยู่ในแก้วด้วยความหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดในแก้วใบนั้นถูกบรรจุน้ำสีขาวขุ่นเอาไว้ครึ่งแก้วเขารู้ดีว่าในน้ำแก้วนั้นมันถูกผสมตัวยาบางอย่างเอาไว้ด้วยตัวยาตัวนั้นเรียกว่าชาหลงลืมหรือชาลืมเดือนนั่นเองที่บ้านของธันวาและมังกรต่างวุ่นวายกันแทบจะทุกคนเมื่อคนรถของบ้านได้นำสิ่งที่พวกเขาต้องการมาส่งให้ถึงที่บ้านของแฝดธันวาและมังกรนี่มันเด็กนี่นา ยายวิยดาหญิงหน้าเลือดกำลังจะทำอะไรกับเด็กนี่กันแน่แล้วทำไมเด็กคนนี้ถึงได้ไม่รู้สึกรู้สมอะไรเลยล่ะปู่จรและธงรบพ่อของธันวาและมังกรพูดคุยกันด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดคุณปู่ขาฟ้าใสเปิดประตูเข้าไปโดยที่หล่อนไม่รู้ว่าในห้องของปู่จรบัดนี้ไม่ได้มีเพียงปู่จรคนเดียวเท่านั้นแต่ยังมีลุงของตนนั่งอยู่ด้วยธงรบหันไปมองหน้าเด็กสาวด้วยความไม่พอใจก่อนจะตำหนิอย่างไม่ไว้หน้าว่านี่ทำไมไม่เคาะประตูก่อนล่ะจู่ๆก็เปิดประตูห้องของคนอื่นเข้ามาเฉยๆแบบนี้ได้ยังไงแม่หล่อนไม่เคยสั่งสอนหรือยังไงว่าก่อนจะเข้าห้องใครให้เคาะประตูก่อนเออคุณลุงกลับมาตั้งแต่เมื่อไรคะฟ้าใสถามผู้เป็นลุงด้วยน้ำเสียงหวาดกลัวเป็นคนที่หากไม่พอใจใครแล้วล่ะก็คนคนนั้นจะต้องเจอกับคำตำหนิที่รุนแรงเพียงใดกลับมาไม่นานนี้นี่แหละหล่อนมาหาปู่จรทำไมฟ้าใสผู้เป็นลุงตอบคำถามของหลานสาวพร้อมกับถามคำถามไปด้วยในตัวเสร็จเออไม่มีอะไรหรอกค่ะฟ้าขอตัวก่อนนะคะฟ้าใสพูดจบหล่อนก็ค่อยๆเดินออกจากห้องของปู่จรไปอย่างเงียบๆแล้วเด็กคนนี้เราจะเอายังไงกันดีครับพ่อธงรบถามผู้เป็นพ่อเราก็ต้องรอจนกว่ามังกรหรือธันวาจะกลับมานั่นแหละเพราะลำพังเราสองคนคงไม่รู้หรอกว่าเด็กคนนี้ไปโดนอะไรมาถึงมีสภาพเหมือนคนตายแบบนี้นะปู่จรพูดเบาๆทั้งคู่เงียบไปสักพักปู่จรก็พูดขึ้นมาว่าตอนนี้เราเอานางหนูนี่ไว้ที่นี่ก่อนก็แล้วกันเพราะเราจะเอาไปไว้ที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้เพราะพ่อกลัวว่ามันจะเกิดอันตรายธงรบพยักหน้ารับแล้วทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปนอนโดยที่กรองแก้วอาสาเป็นคนดูแลเด็กหญิงคนนั้นด้วยตัวของหล่อนเองเพราะหล่อนรู้ดีว่าพ่อของสามีหล่อนกำลังคิดจะทำอะไรหล่อนจึงต้องลงมือดูแลเด็กคนนี้ด้วยตัวของหล่อนเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้